ไปพ่นาเลยโ่เฮียเป็นดีดอก สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อผมแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ่อกับบ่าวพามีอีกแล้วเอกพี่น้องเอ้ยตอนนี้กระเพิ่นกำลังเทพื้นเนาะเอ่พี่น้องเฮือนัแดงพี่น้องเอกกำังคูอ่เพิ่นเนาะ ไปหาบน้าบ่ละโดยจะไปตักน้าบ่อไมคานนะมีบ่อไมคานคานหามจะเห็ดไม่คานบ่แม่นี่นะคือใหญ่แท้ขู่จักน้อยหานางสี่หน่วยไปหาบอายุพุนบ่อหาบไก่เติมเนาะอันนี้ สาบายดีบอสีเสาเดือนเสาแก้วเสาบุญแม่บอกเสาบุญมา,ะาบะโดยโดยมานำกันคือเก่าพี่น้องไอ,อ้ชุบเปิ้นกันได้คุณกำลังเห็ดไม่ค้านตอนนี้กันเนาะได้ยอยู่บอสไปตานบูมีเสือกบอแม่เสือกอันมาผูกใส่หูอันขู่นี่ประนางปะ จะไปหาบนำไปป้าตกสำเ็งไม่อันนี้พี่น้องเอ้ยแม่นอย่าบอกคานหาบเลยนะแม่พิตาขู่ตกแต่โบมี่โบมีเสือกบอกเบิ้งเบิ้งเบิ้งสิไปหาบไปเว่อร์ไปป้าปมัดไว้เด้อยตีดูนะมันไหลโอ้ยเนาะโบมีเสือกบ่กนี่เสือกฟางกะบบมี่บอกคู่นี่ยันคู่นาะมันไหลตกแดงปไป ูอันหนึ่งอยญุบุ่บลบอกเอาสบายดีโดยไปพุ่นกันเดอ้อ,อไปหาบซอยน้องเฝืนก่อนพี่น้องเอ้ยเอาก็ซวยเพื่อนคนละเล็กละหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องน้ำจิตน้ำใจเพื่อนมนุษย์พี่น้องเอ้ยเงินหาได้น้ำใจหาย,ายากเนาะพ่อแม่พี่น้องป้าทุกไปหาบเอาฝั่งนัน่นพุ่นบ่นาง มาหิวเอาอยูพ่พี่พี่นอนไ,ได้บาหรือว่าจังใดเด้อเจ้าจับมีเดขอข้อยานขู่ได้หน้มันตกค่ะเนอะปตูบ่มีไม้บ่คือบ่เราเอาเนยลงแดงหิวเอ,อาบ่ละมาอาชีพจับกล้องให้อ้ายได้บาาเบได้บ่านางได้อืมแห้งมณฑไอพมีเดอเห็นบัวไอคับเจ้ากรเบื้องน้ำเลยเห็นบัไอ เห็นบ่เอาเต็มที่อันนี้บ่เอาเอาเต็มรถก็ได้แมนา,างก่อนปุมีอันนั้นบ่เสือกฟางเสือกสึงงัวสึกควยอันเดียวคอยสิหิวเอาดอกอ่ะคอยเห็นเจ้าโตน้อยพลคอยเลยสิหาบซอย <c oughs> อ,นะอือป้อตัวาาสำลักเสาไพา่เนาะอันนี้กันอึบอ เบื้องไอศิลิยู่มาเห็นไอยอย่าบอกเจ้าปิ่นมาเห็นข่อยเด้อเห็นมห็นเจ้ากระเบ,บิ้งน้ำอะไลกองค่ะไปข่อยอันข่อยบวไว้น้ำยังบวไว้น้ำเทียวข่อยย่านหูอันนี้มันอันอันนี้แต่ว่าน,นี่ผู้เจ้าหาเสื้อกลุป,ประตูไม้หมัดอัน,นให้มันเป็นอันนี้ค่ะไม่ค้านกน,นักซ้ำมันบ่อ่อนเนาะปกติไม่ค้านบ้านเฮามันอ่อนไหม เห็นข่อยอยู่บนางคือเพื่อดะนี่ฮะเอวอ่อนบอสอะเห็นอยู่เห็นอยู่เจ้าขาขามาไว้เนี่ยเจ้าฮะจะอยู่หันก็ได้งานเข่าอีแล้วพี่น้องเลยให้น้องแดงจับกล้องให้สิได้อยู่บบา มานางเฮ็ดไอ้อยู่บ่อ่าโอ้ยเห็นเห็นกระชางให้เป็นมือกล้องให้ก่อนโดยจะาบ่หาบึงบ่หาบอยู่หาบแล้วอยู่หาบเปลี่ยนผู้จับกล้องนะดูสิบโดยสบายดีนักดิบบ่อ ก็โอเคอยู่เห็นบ่นางัหังกลนะึก่งจงได้ะ้ก็ได้หามหนึงจะบวชบ่อรมึงบอกโดยตามทางเลยเห็มาทำขอไว้ละดยขอขอน้องแดงคิดว่าน้องแดงเป็นที่ทุกข์ย่นีป้เขาไปเอาอีกหามหนึ่งปเนาะ อ่ะหมามะอยู่เอา,อาจะลองหาบบังดูหามันจิคืออยู่บ่หาบผูกเป่าค่ะอ่ะเ <c oughs> พื่อนจิจับแบบนี้นางเบิรงนีจับไม่ค้านบานฮเฮาเบนเห็ดอ่ะแบบนี้แหละไปจ <c oughs> ังสีห่หลอวะคอยเบิร์นเจ้าคือสีบบวาวดอกพอวักคู่ใหญ่นี่นี่ป้าแม่ป้าไปชื่อ <c oughs> เอาไข่มาหนีหนีอดองมียังอันนี้จะ <c oughs> ย่านแพื่นนี่ <c oughs> ไข่ครบโอ้ไปไป ขอยย่านไม่ค้านเจ้าแม่เอ้ยขอยเห็นจะจับเนี่ยคอยย่านจะตี่อยได้่อย <c oughs> เด๋ยวเนาะวักใจหนึ่งตัดตีบ่ชุณเจ้าก็ตัดมาแน่ไม่ฮะไม่ไผ่ไม่ยังตัดมาไพ่ควหนาเจ้าอันเห็ดอันนัแน่ไกลซ้ำเนาะนี่กะ ทานกะแขงซําพี่น,อน้องเอ้ยมันก็เจ็บบ่าละลรแบบนี้ไม่ค้านหาบเนาะเหมือนเอิญไปพี่น,อน้องเอ้ยตั้งกองไว้สกอนได้บอ่อคนำคือเปืือนแทหะนี่ ังมียังไม่ยาลงรู้จ้าวนางลงรู้ไหมเจ้วจีห่อสีหาบไห้ชืเจ้าบ่ลงบอหาบมงรู้ไาบกับบ้ือกล้องกับบยับยิบมใช่มือกล้องกัน ้องหานัน้ำเ่้อไเป็น,ปนยู่ว,ว่าจหัโอ้ยเมื่อวานนี่ครหับเลย<ม>หัช่วยเมย์เป็นของน้ำาบิคน,น,อนบอโดยแข้าน,นี่นอกแขงซ้ำน่ข้านขแขงไเงพ็ดเออ่อนนะเพิ่มาบออ่ะลงไปตั้งอีละคอยสิได้ลงเองอีหลีแหละงานนี่ แมนแมนน้องเพิ่นอันนั้นพี่้องเขาสิลงเองสิดอกนั่มกะอาจจะชิลองหาบึงบอกอาจจะหาบด้วยใช่เอาจะหาได้บเนาะรอมึงด้เจ้ามุวา่ิคอยหาแด้วยมุวาคอยจะเกือบหอดใน่หอดแงเลยป้าหนักเกือบแบบพอมีเลย แอลอ่อนอ่อนนะจี้อดอ่อนเนาะฮ่าฮาบ้าทพี่นอ้ <laughs> อ,นองเอ้ยน้องทางสาวเดือนบอกอ,อ่าเพืนหาบน้ำพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปอ่ะซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยชื่อว่าไก่เติบเนาะช <laughs> ื่อว่าน้องเพิ่นกาแบบโ <c oughs> บโบแข้งแห้ง,งนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือเราเห็นนั่นแหละ ถ้าว่าน้องเพื่อสีหาแบบนี้ก็คือสิบบไวดอกพี่น้องเอ้ยขนาดเพิ่นเว้านั่นเว้านี่ก็ยังบ่ถึกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเชิญิให้เพิ่นมาเฮ็ดงานนักคือหาบนาบหาบยังมันกรบโบอันนาปันใดพี่น้องเอ้ยถือว่าน้องพมีกับทงสารน้องแดงเพิ่นหลายลายพี่น้องเอ้ยเนาะน้ำขู่หนึ่งเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณสามโลสี่โลผมประจักษ์พี่น้องเอ้ยพอดีเป็นแปดโลคันบุกัวเนาะอ่า ตันไม่คานบ่เอ่อชุดเจ้าบ่าหาบ,บ่ปุระห่าหาชุ่เจ้าเขาจะจับกล่องให้บ่เละบ้าหิวได้คู่นึงอ้าหิวได้คตะกี้คนไราเห็นไม่คานเลยบ่ <c oughs> พอ่อพยอยู่บ้านนอแบบนี้เนาะไม่มีบอลใจเลยเนาะแม่ตากระคอยพยายามแบบนี้จากมือเมยแให้ก็ได้สามปุ้ยเนาะเปลืองไม่เห็นต้องเลยว่าพ่ออยู่บ้านเนาะควได้เติมตลอดได้นี่พี่น้องเว้ย ระวังแต่ไก่มาเหยียบเนาะพอเนาะน้ำไม่ตักอีกบพอเขาจะไปหาปอนองแดงเอาอีกพุรหาบอนางผ่าไม่ข้านนะตอนนี้ป้าเขาไปเอาอีกพุรหาบน้องถ้าว่าน้ำบุพเพเนี่ยมันแข็งได้นี่ Bi hướng chân ông bọn bin ông gây. Bà là thưa ông bọn hãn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  bay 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 lụt hãn น้องแดงผลไปก่อนเลยป้าผูตู้ที่ได้หาบอยบอกไม่ค้านนะ,ะลแล้วอลไรบอหน่ะจะองกันแล้วเลยนี่ <c oughs> ป้าป้าหนำกับพี่น้องเลยเนาะเคียวยงยงอันนี้เคียวบ่เลือเ <c oughs> บิงเ้งอไรเสีนนั้นอ่ะจะไปหิวมา ลงไปตักจะหาบได้เ่รออาจจะไปถกไอกเสยอะคือมีแก้วแท้นองนี่ฮะได้บอกอะไรก็นังอ่ะไปตักเอาอีกตัวนี้ป้าไม่คาน,นเนะาะโพดโโอ่นนี้ <laughs> ได้บ่ละเอา้าไม่คันนันเดียวนี่บ่นอน่อ่าไอซิหิวเอาตัวน่ะวูม,มีเสือกเนาะแดงมีเสือกไปหิวเอาได้บ่ได้บ่ <c oughs> ได้ <c oughs> ไปพี่น้องเอ้ฮาตองเห็นเอวออนๆเนาะ หิอยู่ใส่ื้อยหามห้องบิวอยู่ซอยกันตี้เหียกับได้สามกันบ่อน่ไม่คานมันแข็งพี่น้องเ้ยถ้าว่ามันอ่อนเท่ากันคือสีโบเฮียแบบนี้ดอก ือสิพ่อจีดอกน้องพอ่พอพ่อกระตักไม่อึบจ,จะหาบได้บอหามไปหาบไปหาบบอได้ก็เอาเธอละน้อยเอาอ่ะช่วยเอื้อยแม่เห้ยใหญ่เป็นผู้บบาวเลยเอาอ่าท้ไม่คันไม่นักไม่รีบพี่น้องเลยอ่าทร เอาบาสีสบายดีบาสีสบายดีไปก่อนเดอ้อเอาคอยจิตือมาน้ำให้น้ำน้ำนี่เนาะ <c oughs> <c oughs> โอ้ยเป็นนักเลยพะมีพี่น้องเลยจิตือสูอนน่น้ำไปหาหน้ามือเดีบวนั้งทือทั้งน้ำพร้อมอ่ะโทษเสน่น้ำลายเนาะ โอ้ไครเะว่วหินเม็ดน้อยแน่เนาะ โทรน้องบิวเดี๋ยวนี่แม่อ่าจะเป็นเด็กดีช่อยเอื้อยแล้ววะใหญ่เลียวช่อยเอื้อยอ่ะถอกไหวบันนี้ละถอกโฮมกันไหวฮะว้าทางนองสาวลีลานี่เลือมาโูได้ไปละมาไอหิวช่อยมา โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยน้องสาวก็ได้เบิ่งขู่กับคนในซ้ำกันเมื่อยว่านางสู้ๆยังเล่ป่ะพี่น้องเอ้ยคนกับขู่ในซ้ำกันเลยยิ่งไดสุดอยากเหพิ่นก็นได้ ທາງນີ້ແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງອນີ້ บ่ไซยองเท่าอันนี้พอดีเบิดเลยนะฝอเนาะตีนโอต้ตีนต่ำ,ตำเบืองนี่อ,อ,นอันนี้น้าม,มันสีไรไปใช่สักลนะโอ้ สีต่างกันปุนแดงกับปุ่น oh. เขียวโอ้มันจะออกดำๆมันจะออกแบบขาวมันบุพเพเลยใช้ตัวนี้เลยเนาะอ่าอ่าโดยผัวตัวนี้นาเนี่ยประมาณสิบเซ้นหัวนี้เหรอเพาะแต่เราเป็นโบราณนี่เป้ๆเลยขนาดสักแปดเซสทำพื้นมันต่ำเพเลยโดย ได้มีแต่ว่าตารางให้พอเปนยูดินเขาไปเลยเนาะนให้มันสูงคือกันหันวที่จะจำพูด้ พูดหนึกักนัดอานไหมพูดตั้งแคบเ,เ่ยแคบแปดเลย 我来我家了。No, no, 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 no. thế Phó Nông Đen, Bến bỏ cắt bự lên Thì cây hệt nó. được à. đập lội thì nó ấy hẳn แตโอเคผมแม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสร้างเพื่อนกันยังหน่อยหนึ่งเพื่อนก็สิพักกินเข่าก่อนพี่น้องเอ้ยอ่ะยังได้คลิปนี้ผมเองพี่น้องก็สิให้เบิึงเนาะทางหน้างานพอสร้างเพื่อนอ่าเทพื้นห้องครัวน้องแดงเพื่อนพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงงามอยู่บ่เนาะอ่าจังได้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้คือเก่าเด้อผมแม่พี่น้องเอ้ยต้องข,ขอขอบคุณขอบคุณ ทางแม่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะอ่าีเพิ่นได้สวยเข้ามากผมแม่พี่น้องเอ้ยเป็นหินเป็นทรายเป็นปูนเนาะต้องขอขอบุญขอบคุณขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อปัถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคํามุ่งมั่รปัถนาทุกสิ่งทุกอย่างสําหรับคลิปนี้น้องพมีก็ขอตัวลาไปแล้วผมแม่พี่น้องเอ้ยไปหากินข้าวกินนามก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้กะสบายดีสบายดี